ต่อไปมาดู โครงสร้างของกฎหมายภาษีอากรนะครับ โครงสร้างเราเรียนเรื่องภาษีอากรเราต้องรู้เรื่องโครงสร้างของภาษีอากรด้วย โครงสร้างของกฎหมายภาษีอากร มาดูโครงสร้างกัน กฎหมายภาษีอากรทุกฉบับมีหัวข้อสำคัญอันเป็นโครงสร้างของกฎหมาย ฉบับนั้นๆซึ่ง อาจแบ่งได้เป็นหกหัวข้อด้วยกันนะฮะจะแบ่งเป็นหกหัวข้อ หัวข้อที่หนึ่งเลยนะฮะที่เราต้องรู้โครงสร้างของภาษีอากร หัวข้อที่หนึ่งก็คือผู้มีหน้าที่เสียภาษีอากร ผู้มีหน้าที่ เสีย ภาษี อากร คือจะต้องรู้ด้วยว่าใครมีหน้าที่เสียภาษีอากรนั่นเองนะฮะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะฮะของ หน่วยงานของภาครัฐว่าจะกำหนดให้ใครมีผู้ เสียภาษีบ้างนะฮะซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วก็คือ บุคคลธรรมดา แล้วก็นิติบุคคลนั่นเองฮะ ก็มีหน้าที่เสียภาษีอากรบุคคลธรรมดาก็คือนายกนายขนายคอพวกนี้นะฮะก็เป็นคนไทยปกติเนี่ย ส่วนนิติบุคคลนั้นจะตั้งมาในรูปแบบของบริษัท อย่างเงี้ยนะฮะหรือห้างหุ้นส่วน อันนี้ก็คือเป็นนิติบุคคลนะครับ ก็ สองกลุ่มนี้ก็คือผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีอากรนั่นเองนะฮะดังนั้นเราเป็น นักศึกษาเราเป็นบุคคลธรรมดา เราก็มีหน้าที่เสียภาษีอากรถ้าเกิดเราไปร่วมหุ้นกับเพื่อนเปิดเป็นนิติบุคคล นิติบุคคลของเราก็มีหน้าที่เสียภาษีอากรให้กับภาครัฐเช่นกัน ต่อไปสองนะครับฐานภาษีอากร ฐานภาษีอากรก็คือ ตัวที่เราจะเอามาเป็นตัวคำนวณเพื่อเสียภาษีกับภาครัฐ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วฐานภาษีอากรนั้นก็หมายถึง ถ้าเกิดเป็นประชาชน ฐานภาษีอากรนั้นอาจจะหมายถึงตัวรายได้ของเขา หรือ ทรัพย์สินของเขาเนี่ย เขามีรายได้มากก็เสียภาษีมากมีรายได้น้อยเสียภาษีน้อยอย่างเงี้ยนะฮะหรือถ้าเกิดเขามีทรัพย์สินที่ต้องเสียภาษีก็ต้องเสียภาษีให้กับภาครัฐ อันนี้คือในมุมของ ประชาชนนะฮะดูฐานภาษีดูจากอะไรดูจากรายได้หรือทรัพย์สินก็ได้หรือถ้าเกิดเป็นนิติบุคคล เนี่ยนะฮะเป็นนิติบุคคลเนี่ย ฐานภาษีก็น่าจะมาจากตัวรายได้ หรือบางครั้งก็มาจากกำไรสุทธิ อันนี้ก็ต้องไปดูกันในรายละเอียดของแต่ละเรื่องนะฮะ คำว่าประชาชนของผมเนี่ย ถ้าเกิดเอาตามนี้เลย ก็คือบุคคลธรรมดานั่นเองนะฮะ ตามนี้ ที่มันเหมือนกันเนี่ยนะฮะบุคคลธรรมดา ต่อไปสามนะครับก็คืออัตราภาษี ต่อไปนะครับก็คือสาม อัตราภาษี อัตราภาษีก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะว่ากี่เปอร์เซ็นต์เช่นอาจจะบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากทรัพย์สิน อย่างเงี้ยนะฮะ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรสุทธิเนี่ยอัตราก็คือตัวที่เอามาคำนวณ ก็คืออัตราคือตัวที่จะไปคูณกับตัวฐานภาษีนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นอัตราเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะฮะอัตรากี่เปอร์เซ็นต์กันนะฮะ โดยอัตราเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสามแบบ เขาเรียกว่าอัตราคงที่ อัตราก้าวหน้า หรืออัตราถดถอย ก็เป็นตัวเลขนะครับกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น อัตราคงที่เป็นยังไงอัตราคงที่ก็คือเป็นอัตราที่คงที่ตายตัวเลยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากฐาน รายได้ ก็จะเท่านี้เลยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย จะมีรายได้มากรายได้น้อยก็เสียที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้อย่างเงี้ยเรียกว่าอัตราคงที่ อัตราคงที่ตัวอย่างเช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะซื้อสินค้า ราคาเท่าไหร่ก็ตามก็จะต้องถูกเรียกเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าที่ซื้อสินค้าหรือบริการ จะสิบล้านหรือจะสองบาท ก็ต้องคำนวณจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัตราคงที่ หรือภาษีเงินได้นิติบุคคลเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลจากกำไรสุทธิ บอกว่าถ้าเกิดธุรกิจมีกำไรเนี่ยต้องเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นธุรกิจบางธุรกิจปีนี้อาจจะมีกำไรแค่เพียงแสนเดียวก็เอา หนึ่งแสนคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเสียภาษีให้กับกรมสรรพากร หรือบางธุรกิจมีกำไรร้อยล้านก็เอาหนึ่งร้อยล้านคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะไม่ว่าคุณจะมีกำไรเท่าไหร่คุณต้องคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัตรามันคงที่ตายตัว เขาก็เลยเรียกว่าอัตราคงที่ เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ ส่วนอัตราก้าวหน้าเนี่ย ที่เรารู้จักกันก็คือ ตัวนี้เลยฮะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คำว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณมีรายได้มากคุณก็ต้องเสียภาษีในอัตราที่มากมีรายได้น้อยก็เสียภาษีในอัตราที่น้อยเนี่ย คือยิ่งมาก ก็เสียภาษีในอัตราที่สูงก็เลยเรียกว่าอัตราก้าวหน้าก็คือยิ่งมากยิ่งเสียมาก อย่างเงี้ยนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีรายได้ศูนย์ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยถือว่ารายได้คุณน้อยมากเลยต่อปีคุณไม่ต้องเสียเลยได้รับการยกเว้น ถ้าเกิดคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นมาก็คือแสนห้า หนึ่งบาทถึงสามแสนบาทให้คุณเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณมีเงินได้ สามแสนหนึ่ง บาทถึง ห้าแสน เนี่ย คุณเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณมีเงินได้ ห้าแสนหนึ่ง บาทถึง เจ็ดแสนห้า คุณก็เสียภาษีในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะยิ่งฐานตัวเนี้ยมันยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นอัตราภาษีเนี่ยก็คืออัตราภาษีตรงเนี้ยก็จะสูงขึ้นด้วยเขาเรียกว่าอัตราก้าวหน้ายิ่งสูงก็ยิ่งเสียในอัตราที่สูงด้วยนะฮะ ต่อไปก็คือแบบถดถอยแบบถดถอยหนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกว่าแบบถดถอยที่จะมาเรียกเป็นตัวอย่าง ให้รู้กันก็คือ อัตราภาษีบำรุงท้องที่ อัตราภาษีบำรุงท้องที่ก็คือเมื่อคุณมีที่ดินเป็นของคุณเนี่ยคุณก็ต้องเสียภาษี ให้กับภาครัฐนะฮะอันนี้เรียกว่าภาษีบำรุงท้องที่เขาเขียนว่า ก็คือมันเป็นฐานภาษีอากรที่มีจำนวนที่เพิ่มขึ้น แต่อัตรากลับลดลงก็เลยบอกว่าไอ้ตัวอัตราภาษีท้องที่เนี่ย ก็คือเป็นตัวอย่างของอัตราภาษีแบบถดถอยนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้นะครับสำหรับความหมายของคำว่าอัตราภาษีนะครับมีแบบคงที่ เท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ก้าวหน้ายิ่งมากยิ่งเสียส่วนถดถอยคือยิ่งมากยิ่งลดลงนะฮะ ต่อไปในเรื่อง หัวข้อที่สี่บ้างนะครับก็คือการประเมินจัดเก็บภาษี นี่เรายังอยู่ในหัวข้อโครงสร้างกฎหมายภาษีนะครับ หัวข้อที่สี่ การประเมินจัดเก็บภาษี การประเมิน จัดเก็บ ภาษี ก็คือว่าภาษีอากรส่วนใหญ่ปัจจุบันผู้มีหน้าที่เสียภาษีอากรเป็นผู้ดำเนินการประเมินตัวเองก็คือว่าผมเป็นบุคคลธรรมดาผมก็มีหน้าที่คำนวณเสียภาษีของผมว่าทั้งปีผมมีรายได้เท่าไหร่ ประเมินตัวเองคำนวณเองแล้วก็ไปเสียภาษีกับกรมสรรพากร หรือนิติบุคคล เมื่อคุณมีกำไรสุทธิเท่านี้คุณก็คำนวณรายรับรายจ่ายของคุณมาและมีกำไรสุทธิเท่านี้คุณก็มีหน้าที่คำนวณเสียภาษีให้กับกรมสรรพากรเองเห็นไหมฮะส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องประเมินตัวเอง หนังสือเล่มนี้บอกว่าคุณก็ต้องประเมินตัวเองในเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ ในการยื่นแบบแสดงการเสียภาษี แล้วเขาบอกว่าถ้าผู้มีหน้าที่เสียภาษีอากรไม่ดำเนิน การประเมินตัวเอง หรือประเมินตัวเองอย่างไม่ถูกต้องสมบูรณ์ก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยเข้าไปประเมินให้ ซึ่งอาจทำให้ ประชาชนดังกล่าวเนี่ยฮะที่ประเมินผิดพลาดหรือไม่ประเมินตัวเองและถูกเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ย เข้าไปประเมินก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นเบี้ยปรับหรืออาจจะเป็นเงินเพิ่มในฐานะที่คุณคำนวณผิดหรือคุณไม่ไปเสียภาษีตามเวลาที่กำหนดก็จะไม่ดีกับตัวคุณเองดังนั้นคุณควรประเมินตัวเองให้ถูกต้องและไปเสียภาษีให้ตรงตามเวลาดีกว่า ดีกว่าที่เจ้าพนักงานเขาจะมาจัดการกับคุณและคุณอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ ก็จะมีการเสียภาษีอีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายก็คือให้ผู้มีหน้าที่จ่ายเงิน เมื่อเราจ่ายเงินให้กับใครก็ตามที่เรา ให้กับเขาไปสำหรับจ้างงานต่างๆเนี่ยนะฮะเมื่อเราจ่ายเงินแล้วให้เรามีหน้าที่หักภาษีเขา เก็บส่งให้กับสรรพากรได้ นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งของการ เสียภาษีในการที่บอกว่าประเมินตัวเอง เนี่ยประเมินจัดเก็บเนี่ยก็คือสมมุตินะฮะผมจะจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาท สำหรับการจ้างงานคนคนหนึ่งที่เขาทำงานให้กับผมเนี่ยเมื่อผมจะจ่ายเงินผมเป็นผู้มีหน้าที่จ่ายเงินให้กับเขาไป ซึ่งค่าจ้างคือร้อยหนึ่งนะฮะกฎหมายบังคับให้ผมเนี่ยหักภาษีไว้ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆผมควรต้องจ่ายเขาร้อยหนึ่งสำหรับค่าจ้างแต่กฎหมายบอกว่าใครผู้มีหน้าที่จ่ายเงินต้องมีหน้าที่ หักภาษีและเอาภาษีนั้นไปส่งให้กับกรมสรรพากรภายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไปดังนั้นถ้าเกิดผมจะต้องจ่ายค่าจ้างร้อยบาทผมจะต้องหัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามบาท ดังนั้นคนที่ผมจ้างเขาเนี่ยเขาจะได้เงินแค่เพียงเก้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้น ส่วนอีกสามบาท ผมยังไม่ต้องให้เขาแต่ผมจะเอาสามบาทตรงนี้ไปส่งให้กับกรมสรรพากรภายในเจ็ดวันของเดือนถัดไปที่ผมมีการจ่ายเงินเกิดขึ้นอันนี้คือลักษณะของการ ที่บอกว่าการหักภาษีหน้าที่จ่ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปลงลึกในเรื่องของมันนะครับอันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆก่อน สรุปแล้วหัวข้อที่สี่ก็คือ การประเมินการจัดเก็บภาษีประเมินตัวเองก่อนถ้าประเมินผิดเจ้าหน้าที่จะมาประเมินให้แล้วก็เสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มไปนะครับ หัวข้อที่ห้า การอุทธรณ์ภาษีอากร การอุทธรณ์ ภาษี อากร คำว่าการอุทธรณ์ภาษีอากรก็คือในกรณีที่เกิดปัญหาข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายขัดแย้งพิพาทกันระหว่างผู้เสียภาษีอากรกับผู้จัดเก็บ ก็คือภาครัฐเป็นผู้จัดเก็บกับผู้เสีย ก็คือเยาวชนประชาชนเอกชนต่างๆเป็นผู้เสียเนี่ยเขาไม่ลงรอยกันคือ ไม่สามารถได้ข้อสรุปได้ว่า ฉันควรเสียเท่านี้คือโดยปกติแล้วคือคนจ่ายอยากจะเสียน้อยๆ คนเก็บก็คือภาครัฐก็อยากจะเก็บมากๆบางครั้งมันมีจุดที่ไม่สมดุลกัน ก็ต้องเอาข้อกฎหมายมาหารือมาถกกันว่าสรุปแล้วควรจะต้องเป็นอย่างไรกรณีมีข้อพิพาทเนี่ย เขาก็บอกว่า ประชาชนหรือภาคเอกชนเนี่ยก็สามารถเข้าไปขออุทธรณ์ได้ว่าที่คุณคิดว่าอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างที่สรรพากรหรือที่หน่วยงานรัฐภาครัฐเนี่ยเขาคิดไหมนะฮะก็สามารถมาขออุทธรณ์ ได้ไม่จำเป็นว่าภาครัฐจะต้องถูกเสมอไปความหมายของหัวข้อนี้ ผมก็ขอยกตัวอย่างเลยนะฮะสำหรับการอุทธรณ์เนี่ยผมเคยอ่าน หนังสือพิมพ์นะฮะดูข้อผิดพลาดของดาราท่านหนึ่งนะฮะ ตอนประมาณปี สี่แปด สี่เก้าเนี่ยนะฮะ ดาราท่านนี้เนี่ย เขาเป็นนักแสดง สาธารณะ เขาเป็นนักแสดงสาธารณะนะฮะเมื่อเขาเป็นนักแสดงสาธารณะเนี่ยรายได้ของเขาเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วเป็นนักแสดงสาธารณะ มีรายได้เยอะ แล้วเวลาเขาไปเสียภาษีเนี่ย สรรพากรก็บอกว่า ก็คือผู้เก็บภาษีเนี่ยบอกว่าคุณจ่ายภาษีขาดไปแสนห้า แต่นักแสดงท่านนี้บอกว่าฉันไม่ได้จ่ายขาดฉันคำนวณถูกต้องแล้วเพราะเขาประเมินตัวเองแล้วว่าถูกต้อง แต่หน่วยงานภาครัฐของกรมสรรพากรบอกว่าคุณจ่ายขาดไปแสนห้า ดังนั้น ดาราท่านนี้ก็เลยไปเป็นโจทก์ฟ้องกรมสรรพากรเลย ว่า เขาเนี่ยไม่ควรจะต้องจ่ายแสนห้าเพราะว่าเขาคำนวณถูกแล้วเขาจ่ายภาษีไปครบแล้วแต่บอกว่าเขาขาดไปแสนห้า ก็เลยเป็นข้อพิพาทกันระหว่างกรมสรรพากรกับดาราท่านนี้สุดท้ายขึ้นศาลฮะแล้วก็มีการ ว่าความกันในศาลนะฮะสรุปก็คือ มุมมองเขาต่างกัน อย่างเงี้ยนะฮะ ดาราท่านนี้เนี่ย บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นดารานะฮะดารา แต่ว่าสรรพากรเนี่ย บอกว่าดาราท่านนี้เนี่ย เป็นพิธีกร ตัวเขาเองเขาคิดว่าเขาเป็นดาราสาธารณะเป็นนักแสดงสาธารณะแต่สรรพากรบอกว่าเขาเป็นพิธีกรนะฮะ แค่การวิเคราะห์อาชีพผิดเนี่ยมันมีผลต่อการเสียภาษีที่ผิดพลาดไปด้วยนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เวลาเขาไปคำนวณเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นดาราเนี่ยคุณจะหักลดหย่อน เงินลดหย่อนก็คือเงินที่สรรพากรให้คุณสามารถเอาไปลดตัวเงินได้ของคุณลงอีกได้เพื่อให้คุณเสียภาษีน้อยๆ ถ้าเป็นนักแสดงสาธารณะเนี่ยหักลดหย่อนได้ไม่เกิน หกแสน บาท เขาถือเป็นเงินได้สี่สิบ วงเล็บแปด แต่ถ้าเกิดเป็นพิธีกรเนี่ยหักลดหย่อน ได้แค่เพียง หกหมื่น บาท เพราะพิธีกรนั้นถือเป็น เงินได้ สี่สิบวงเล็บสอง มุมมองเขาต่างกัน ตัวดาราท่านนี้บอกว่าฉันคือนักแสดงสาธารณะฉันมีเงินได้สี่สิบวงเล็บแปดดังนั้นฉันต้องหักลดหย่อนได้ หกแสน ในขณะที่สรรพากรบอกว่าคุณคือพิธีกร งั้นคุณหักลดหย่อนได้แค่เพียง หกหมื่น ดังนั้นคุณเนี่ยยื่นภาษีขาดไปแสนห้า ถกกันไปถกกันมานะฮะคำตอบก็คือ ดาราท่านนี้เนี่ย ชนะคดีครับ แม้เจ้าหน้าที่พนักงานจะบอกว่าเขาขาดไปแสนห้าแต่พอขึ้นศาลจริงๆแล้วเขาชนะคดีศาลตัดสินว่าแม้เขาจะ ดูว่าเขาเป็นพิธีกรในรายการต่างๆแต่ การพิธีพิธีกรของเขาเนี่ยเขามีการแสดงด้วยร่วมด้วยมีการเล่นมีการคิดมีการจะต้องซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประทินโฉมเพื่อทำให้เขาเนี่ย ทำงานตรงนี้ได้ดังนั้นลักษณะของเขานั้น มันมีต้นทุนสูง ศาลก็เลยตัดสินว่าเขาไม่ใช่พิธีกรแม้ตำแหน่งเขาจะเป็นพิธีกรจริงแต่เขาเป็นพิธีกรที่แสดง ละครร้องเพลงเล่นเกมโชว์ด้วยนะฮะ เขาก็เลยชนะคดีไม่ต้องเสียแสนห้าตามที่สรรพากรบอกว่าจะต้องเสียเพิ่มเนี่ยนะฮะก็คือคุณก็ต้องใช้สิทธิอุทธรณ์ไปถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณถูกคุณก็ ขึ้นศาลฟ้องร้องกันนะฮะมันมีศาลที่เป็นผู้ตัดสินอยู่แล้วนะครับ ก็คือสรรพากรใจดีนะฮะแม้จะมีการประเมินว่าคุณจะต้องเสียเพิ่มแต่สุดท้ายตอนจบก็คือไม่ต้องเสียเพิ่มเมื่อเอาเรื่องเหตุผลมาคุยกันนะครับเพราะว่า ในเรื่องของการวิเคราะห์อาชีพเนี่ยมัน มันลึกซึ้งมากในการวิเคราะห์ว่าคนนี้จะมีอาชีพอะไรเพราะการอาชีพของเขาเนี่ยจะบ่งบอกถึงเงินได้บ่งบอกถึงลดหย่อนที่เขาจะได้รับสิทธิ์จากกรมสรรพากรดังนั้นแค่วิเคราะห์อาชีพผิดอาจจะทำให้การคำนวณภาษีผิดพลาดได้นะครับ ต่อไป หัวข้อที่หกเรียกว่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มและโทษ เบี้ยปรับ เงินเพิ่ม และโทษ ผู้ไม่ชำระภาษีอากรจะต้องรับผิดในจำนวนภาษีอากรที่ไม่ชำระ พร้อมด้วยดอกเบี้ยหรือที่เราเรียกว่าเบี้ยปรับหรือเงินเพิ่ม เป็นจำนวนเงินเพิ่มขึ้นต่างหาก ถ้าฝ่าฝืนไม่ยอมชำระ กฎหมายให้อำนาจเจ้าพนักงานดำเนินการยึดทรัพย์ของผู้ค้างภาษีอากรไปขายทอดตลาด เพื่อนำเงินไปชำระภาษีอากรที่ค้างได้โดยไม่ต้องฟ้องศาลโอ้โหก็แปลว่าเจ้าหน้าที่ ก็มีหน้าที่สูงเลยนะฮะสามารถเอาของไปขายทอดตลาดได้เพื่อเก็บภาษีเลยนะฮะ นอกจากนี้ยังอาจมีโทษอาญาอีกโสดหนึ่งเช่นเสียค่าปรับเสียค่าระวางโทษจำคุกอีกด้วย ดังนั้นก็คือคุณควรจะต้อง คำนวณภาษีให้ถูกต้อง เขาให้ไปเสียตามกฎหมายก็ต้องไปเสียกฎหมายจะไปบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นอ่านไม่เข้าใจไม่ได้เพราะกฎหมายถือว่าทุกคนต้องรับรู้ ดังนั้นผู้เขียนกฎหมายก็ต้องเขียนมาให้คนไทยทั้งประเทศต้องรับรู้ด้วยโดยง่ายเมื่อเขาเข้าใจโดยง่ายแล้วเขาก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธการเสียภาษีได้เมื่อทำผิดก็ต้องเสียเบี้ยปรับเสียเงินเพิ่มและถูกลงโทษนั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณจะไปเบี้ยวภาษีไม่ได้นะฮะ คุณจะไปบอกว่าคุณไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือ มันเป็นกฎหมายที่คุณต้องปฏิบัติตามทุกคน ดังนั้นถ้าเบี้ยวอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเสียเบี้ยปรับแล้วก็มีโทษอาญาด้วย นี่ก็คือ โครงสร้างของกฎหมายภาษีอากรนะฮะ หกข้อเข้าใจกันแล้ว